สวัสดีครับ วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าชม 10 อันดับ ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษปี 2019 ถึง 2020 จะมีใครกันบ้างครับ เริ่มต้นที่อันดับที่ 10 กันเลยแล้วกันครับ เป็นทางมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจำนวนการยิงประตูของมาร์คัส แรชฟอร์ดฤดูกาลนี้กดไป 17 ประตูนะครับ ถือว่าพัฒนาได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันดับที่ 9 นะครับ เป็นราอูล คิมิเนสนะครับวูลแฮมตันวอนเดอเรอร์นะครับจำนวนการยิงประตูของทางราอูล คิมิเนสอยู่ที่ 17 ประตูเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผลงานดูดีกว่านะครับ ส่วนอันดับที่ 8 นะครับ อ็องโตนี่ มาร์กซิแอลนะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าปีนี้พัฒนาฟอร์มการยิงเพิ่มขึ้นมานะครับจำนวนการยิงประตูของเขานั้นอยู่ที่ 17 ประตูนะครับ ถือว่าไม่น้อยหน้านะครับ ส่วนอันดับที่ 7 นะครับ เป็นทางแฮร์รี่ เคนนะครับ จากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่องนะครับ ผลการยิงประตูของเขานั้น 18 ประตู โอ้โห ถือว่ากำลังดีนะครับ ส่วนอันดับที่ 5 ครับ ซาดีโอ มาเน่นะครับ จากลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับจำนวนการยิงประตูของมาเน่ซีซั่นนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ กดไป 18 ตุง นะครับ ถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับ ส่วนอันดับที่ 5 นะครับ ตามมาติดๆโมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับ จากลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับจำนวนการยิงประตูของเขานั้นไปที่ 19 ลูกนะครับ อาจจะยิงน้อยกว่าซีซั่นที่แล้ว แต่ต้องยิงอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนอันดับที่ 4 นะครับ เป็นทางราฮีม สเตอร์ลิงนะครับ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ต้องบอกว่าปีนี้ฟอร์มฮอตจริงๆนะครับ ตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาพัฒนาฟอร์มของเขาไปขึ้นไปเรื่อยๆจำนวนการยิงประตูของเขานั้น 20 ประตูนะครับ ส่วนอันดับที่ 3 นะครับ โอบาเบยองนะครับ จากอาร์เซนอลนะครับจำนวนการยิงประตูของโอบาเบยองซีซั่นนี้ถือว่าไม่เลวครับ กดไปทั้งหมด 22 ประตูนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ส่วนอันดับ 2 โอ้โห ผิดคาดครับ เป็นแดนนี่ อิงนะครับ จากเซาท์แฮมป์ตันนะครับจำนวนการยิงประตูต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ กดซีซั่นนี้กดไป 22 ประตูนะครับ สุดยอดมากครับ ทางแดนนี่ อิงอันดับที่ 1 โอ้โห เจมี วาร์ดี้ครับ จากเลสเตอร์ซิตี้ ต้องบอกว่าปีนี้เลสเตอร์มาดีนะครับ วาร์ดี้ก็ยิงแบบระเบิดระเบ้อนะครับ ซีซั่นนี้กดไปทั้งหมด 23 ประตูนะครับ โอ้โห ดีใจกับเจมี วาร์ดี้ด้วยนะครับ จำนวนการดาวซัลโวของประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ได้จบลงไปแล้วนะครับ เจมี วาร์ดี้ก็คว้า ดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปในซีซั่นนี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมานะครับ วันนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ